สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Dr.Green นะคะพี่เมย์ ก่อนอื่นเนี่ยก็แบบขออันนี้ก่อนเลยสวัสดีปีใหม่ไทยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังเดินทางกลับช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ขอให้เดินทางแบบปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังนะคะ แต่ว่ายังไม่พ้นปัญหานี้นะคะพี่เมย์ไฟตกนะคะ
ค่ะ
ยิ่งใครที่กลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ ต้องการที่แบบจะมีไฟใช้ตลอดทั้งวันนะคะ ไม่เจอปัญหาพวกไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ ต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Dr.Green นะคะ วันนี้ที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Microtek นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับแอร์ค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เอามาทั้ง 2 รุ่นนะคะ เป็น Microtek นะคะสำหรับแอร์นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแอร์ 18,000 BTU นะคะ หรือว่าจะเป็นแอร์ 24,000 BTU นะคะ วันนี้ก็ยกมา 2 ตัว 2 รุ่นเลยนะคะเผื่อใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือว่ากำลังเตรียมของนะคะ ที่จะเอาต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยอากาศก็ร้อนนะคะ เปิดแอร์ไม่ได้นะคะ เพราะไฟตกนะคะ หรือว่าบางคนนะคะเข้าสวนเข้าไร่นะคะบอกว่าเปิดปั๊มน้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ ก็แนะนำนะคะให้มาใช้เครื่องกันไฟตกนะคะ Dr.Green นะคะ ที่เรากำลังรีวิวอยู่นะตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าสอบถามนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ของเครื่องกันไฟตก หรือว่าเครื่องแก้ไฟตกนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารุ่นที่เราเอามานะคะ เป็นรุ่นที่ใช้แก้ปัญหาไฟตกนะคะ แก้ปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากให้แอร์นะคะ และทำให้แอร์เนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็เสถียรนะคะ ใครที่ตอนนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตกนะคะแอร์ไม่เย็นนะคะแอร์ไม่ฉ่ำนะคะ บอกว่าให้ช่างแอร์เนี่ยมาเช็คแอร์แล้วนะคะแอร์ไม่ได้เสียแอร์ไม่ได้พังนะคะ อยากจะแก้ปัญหานะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นเครื่องกันไฟตก Microtek Dr.Green ค่ะ
ใช่ค่ะก็ตัวนี้นะคะพี่เมย์ก็มีการใช้งานเนี่ยไม่ยากนะคะ ใช้งานแบบง่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตั้งเนี่ยก็ง่ายด้วย เพราะว่าเป็นรุ่นที่อัตโนมัติแท้100%นะคะ เมื่อเราทำการแบบติดตั้งตัวเครื่องแล้วนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำงานด้วยตัวของมันเองนะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติแท้100%นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็แบบดีมากแล้วก็สะดวกมากนะคะสำหรับคนที่แบบไม่มีเวลานะคะ ที่จะมานั่งเฝ้านะคะ ว่าไฟตกตอนไหนต้องวิ่งไปปรับนะคะจริงๆแล้วก็ควรที่จะหันมาใช้แบบรุ่นอัตโนมัติแท้100%นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าสะดวกสบายนะคะ แบบไม่เสียเวลาด้วยนะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะว่าสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ
อืมค่ะ
เครื่องแก้ไฟตกนะคะ ราคาประหยัดแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ คุ้มค่าใช้งานได้แบบได้นานละกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็มีเป็นพวกมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ISO 9001 นะคะ หรือว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO 14001 นะคะ แล้วก็มาตรฐาน CE นะคะ ก็จะได้รับมาตรฐานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมาตรฐานก็แปะอยู่ตรงข้างกล่องเลยนะคะพี่เมย์
ค่ะ
ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหานะคะ ก็ต้องมาที่ Dr.Green นะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีหลายรุ่นนะคะ มีหลายราคา แล้วก็มีหลายขนาดให้เลือกด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ย บ้านอยู่ปลายสายแล้วกันนะคะเดินสายไกลนะคะอยากจะหาเครื่องกันไฟตกนะคะที่มีมาตรฐานเหมือนที่น้องเดียบอกนะคะไม่ว่าจะมาตรฐาน ISO นะคะหรือมาตรฐาน CE เนี่ยต้องเป็นที่Dr.Greenนะคะและที่สำคัญเนี่ยDr.Greenนะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นเครื่องกันไฟตกที่หม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะระบายความร้อนเนี่ยแบบธรรมชาติปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะอัตโนมัติเนี่ยต้องDr.Greenเท่านั้นนะคะและที่สำคัญนะคะDr.Greenนะคะเครื่องกันไฟตกของเราเนี่ยนะคะมาจากประเทศอินเดียนะคะอินเดียแท้แก้ปัญหาไฟตกนะคะไฟจะตกไฟจะเกินไฟจะกระชากเนี่ยของเราสามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาได้หมดเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยรีวิวก็เยอะแยะมากมายนะคะในเรื่องการแก้ปัญหาไฟตกนะคะที่เอาไปใช้ในบ้านนะคะหรือว่าจะไปใช้ในสวนนะคะคุมพวกปั๊มน้ำนะคะมอเตอร์นะคะหรือว่าจะไปใช้พวกกับเครื่องฉีดยานะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องผสมอาหารนะคะไซโลเนี่ยก็สามารถที่จะไปใช้ได้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะรีดนมนะคะก็สามารถที่จะใช้กับเครื่องรีดนมได้นะคะหรือว่าพวกเครื่องรีดนมนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องปั่นไฟนะคะเครื่องสับหญ้านะคะเครื่องไดหญ้านะคะหรือว่าเป็นเครื่องอัดฟางนะคะก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำที่สุดนะคะได้ถึงพวกได้ถึง90
ค่ะ
โวลต์เลยนะถ้าเป็น Microtek 5K นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาอยู่นะคะบอกว่ากำลังนอนร้อนๆอยู่เจอปัญหาอยู่นะคะไม่ว่าจะเจอในสวนในไร่นะคะในฟาร์มในบ้านนะคะหรือว่าจะเจอในสำนักงานนะคะหรือว่าจะเจอในโรงงานนะคะเรื่องปัญหาไฟตกเนี่ยทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าบางตัวนะคะทำงานได้ไม่เต็มที่ทำได้แต่ไม่เสถียรนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยทำงานไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะและยิ่งเทศกาลแบบนี้นะคะเรายิ่งจะเร่งผลิตของใช่ไหมคะหรือว่าจะเอาไปขายให้ลูกค้าอย่างเงี้ยหรือว่าลูกค้าสั่งเงี้ยค่ะก็จะทำไม่ได้นะคะเพราะว่าไฟมันตกนะคะถ้าไม่อยากจะเสียออเดอร์หรือว่าไม่อยากจะเสียลูกค้าเนี่ยแนะนำนะคะว่าต้องมีเครื่องกันไฟตกDr.Greenนะคะเอาไว้ใช้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านภายในโรงงานนะคะทุกคน
ใช่ค่ะก็วันนี้ที่เรามารีวิวนะคะพี่เมย์เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับแอร์นะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศแบบร้อนมากนะคะแล้วก็หลายคนเนี่ยหลายบ้านนะคะจะมีพวกปัญหานะคะพวกเปิดแอร์แล้วแอร์มีแต่ลมร้อนนะคะไม่เย็นนะคะเปิดมาเนี่ยก็คือบางทีเนี่ยตัวเครื่องทำงานได้ไม่เสถียรนะคะหรือว่าที่แบบร้ายสุดเลยนะคะพี่เมย์ก็อาจจะทำให้แอร์ของเราเนี่ยพังได้นะคะต้องมีเป็นตัวช่วยนะคะก็คือหม้อเพิ่มไฟหรือว่า
เอามา ค่ะ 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 ค่ะ
Stabilizer นะคะ AVS AVR นะคะตัวนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยของเรามีหลายรุ่นมากนะคะแล้วก็มีเป็นพวกรุ่นมีการ์ดด้วยนะคะหน้าตาก็จะสวยงามเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีการออกแบบดีไซน์มาได้อย่างแบบสวยงามนะคะขนาดกระทัดรัดด้วยนะคะแล้วก็หน้าจอเนี่ยก็มีเพียงหนึ่งหน้าจอเท่านั้นแต่ว่าแสดงสถานะได้ถึง2สถานะทั้งสถานะไฟเข้าแล้วก็สถานะไฟออกนะคะเราสามารถที่จะดูพวกไฟเข้าไฟออกนะคะ IP แล้วก็ OP เนี่ยผ่านทางหน้าจอได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเครื่องกันไฟตกเราเนี่ยนะคะ มีหนึ่งหน้าจอที่น้องเดียบอกก็คือแสดงสองสถานะนะคะ ทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะปรับไฟไวเพิ่มไฟเร็วนะคะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามานั่งดูเนี่ยก็คือหน้าจอนะคะ จะมีพวก input กับ output ใช่ไหมคะ ก็คือไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะคะ สามารถนั่งดูได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เครื่องเราเนี่ยจะปรับไฟเพิ่มไฟนะคะ ไวมากนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเป็นรีเลย์นะคะ เหมาะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่จะเอาไปใช้กับบ้านที่อยู่ปลายสาย หรือว่าบ้านที่เจอปัญหาไฟตกมากๆ ตกแบบเยอะๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้นะคะ ไปเพื่อไปแก้ปัญหานะคะ ไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะ เครื่องกันไฟตกเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องมีนะคะ ทุกบ้านเนี่ย เพราะเวลาไฟตกนะคะ ไฟเกินไฟกระชากมาเนี่ย เราไม่รู้เลยนะคะ ว่ามันจะมาตอนไหนหรือว่าจะตกตอนไหน หรือว่าจะกระชากตอนไหนนะคะ แนะนำว่าต้องมีนะคะ เอาไว้คู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ ไม่ให้ไฟมันตกไฟมันเกินไฟมันกระชาก ไม่ให้มันไปทำลายอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าบ้านเราเนี่ยมันผลิตมาเนี่ยเพื่อที่จะใช้งานใช่ไหมคะ เราไม่ได้ผลิตมาเพื่อที่จะป้องกันปัญหาไฟตกนะคะ เราก็เลยควรที่จะต้องมีตัวที่ป้องกันไม่ให้ไฟมันตก ไฟมันเกิน ไฟมันกระชากนะคะ ไว้ที่บ้านนะคะ และยิ่งตอนนี้เนี่ยหน้าร้อนนะคะ หน้าแล้งนะคะน้องเดีย
ค่ะ
คนอยู่บ้านเยอะนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงเทศกาลแบบนี้ด้วยนะคะ ยิ่งเปิดแอร์กันใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าหน้าร้อนแล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะคะพี่เมย์ถ้าเกิดแบบไม่อยากให้แอร์เนี่ยอยู่ชะงักนะคะเพราะว่าเป็นวันรวมญาติด้วยนะคะจริงๆแล้วช่วงนี้เนี่ยอากาศแบบร้อนมากเลยนะคะแอร์เนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Dr.Green นะคะแล้วก็สินค้าของเรานะคะพี่เมย์รับประกันให้1 ปีนะคะพวกอะไรเนี่ยก็มีพร้อมนะคะแล้วก็มีครบด้วยพร้อมส่งนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะกังวลใจนะคะว่าหม้อเพิ่มไฟเนี่ยถ้าเกิดใช้ไปนานๆเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ารีเลย์เสียตัวหนึ่งเนี่ยต้องซื้อตัวใหม่เลยไหมนะคะพี่เมย์อันนี้ก็ไม่ต้องนะคะเพราะว่าเรามีเป็นอะไหล่นะคะก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาแล้วก็สอบถามได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เน้นให้มาพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วก็มีการสอบถามพวกรายละเอียดก่อนนะคะว่าที่บ้านเนี่ยมีแอร์กี่ตัวนะคะกี่
1 ปีค่ะ ค่ะ
BTU นะคะไฟตกเท่าไหร่นะคะก็เข้ามาคุยกันก่อนนะคะเพื่อที่เราแบบจะได้แนะนำนะคะแล้วก็เสนอตัวเลือกที่ถูกต้องให้นะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะพี่เมย์ใครที่จะสั่งก็ต้องรีบสั่งนะคะสามารถที่จะแบบเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยส่งฟรีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
สามารถที่แบบจะเข้ามาดูรายละเอียดสินค้านะคะหรือว่าสั่งซื้อสินค้าผ่านทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นพวก Shopee นะคะ Lazada Line Shop นะคะหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่เบอร์ 092-638-2366 นะคะหรือว่าเบอร์ 0926382229 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้ ID ไลน์เนี่ยก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานนะคะ หรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องการติดตั้งนะคะ หรือว่าจะถามเกี่ยวกับในเรื่องการจะเอาไปใช้กับอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
หรือว่าบางคนเนี่ยนะคะจะสอบถามนะคะ เกี่ยวกับเอาไปใช้กับไฟ1เฟสนะคะ หรือไฟ3เฟสเนี่ยก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ เพราะว่าสินค้าเราเนี่ยมีเครื่องกันไฟตกทั้งไฟ1เฟสแล้วก็ไฟ3เฟสนะคะ ที่เป็นอัตโนมัติแท้100%นะคะเอาไปใช้เนี่ยไม่ต้องตั้งค่าเลือกโหลดเลือกรีเลย์เลยนะคะ สามารถที่จะใช้งานได้อย่างแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้เนี่ยเจอปัญหาไฟตกอยู่นะคะ ก็คือแนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตก Dr.Green นะคะ สักหนึ่งตัวนะคะ เอาไปใช้ไว้ในบ้านนะคะ หรือว่าในสวนนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยเสียหายหรือพัง ถ้าพังเนี่ยเราต้องซื้อใหม่ แล้วก็แถมยังต้องซื้อเครื่องกันไฟตกอีกนะคะ ก็คือเสียเงิน2ต่อเลยนะคะน้องเดีย แบบนี้ก็คือจะไม่คุ้มนะคะ
ใช่ค่ะ
แนะนำว่าให้ซื้อก่อนที่อุปกรณ์ไฟฟ้าจะเสียหายดีกว่านะคะ เพราะว่ากันไว้ดีกว่าก่อนที่จะพังละกันนะคะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะรับประกัน1ปีที่น้องเดียบอกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรื่องอะไหล่นะคะ เราก็มีนะคะ มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกรีเลย์นะคะ แผงวงจรนะคะ หรือหม้อแปลงเนี่ย ก็คือจะมีทุกตัวทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เรื่องอะไหล่เนี่ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เป็นเครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับ Air Microtek Dr. Green นะคะ อยากจะใช้กับ Air ไม่ว่าจะเป็น Air 9,000 Air 12,000นะคะ Air 18,000 Air 24,000นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือสอบถามกับเราในไลน์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ฝากเครื่องกันไฟตกนะคะสำหรับ Air Dr. Green นะคะ ที่ราคาเริ่มต้นตัวละ 3,700 บาท ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากพวกเครื่องกันไฟตกไว้ก่อนนะคะ แล้วพบกับเราสองคนใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ